Action สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่า EP วันนี้นะคะหน่าจะพาคุณผู้ชม ไปทำแซนด์วิชกันแบบง่ายๆมีขนมปังอยู่ทั้งหมด4แผ่นมีครีมทาแซนด์วิชซึ่งวันนี้สนับสนุนโดยครีมทาแซนด์วิชหน่านะสูตรครีมสดฝาเขียวสูตรโบราณฝาสีทองแล้วก็สูตรแบบครีมน้ำสลัดครีมซีฟู้ดนะคะที่อร่อยมากฝาสีดำนะคะซึ่งทั้ง3แพ็กเกจนี้คุณสามารถสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางแบบเก็บเงินปลายทางที่ Shopee และ Lazada พิมพ์ค้นหาครีมแซนด์วิชพิมพ์แบบนี้เลยค่ะครีมแซนด์วิชเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ จะได้ทานครีมทาแซนด์วิชหน่านะทำแซนด์วิชอร่อยอร่อยเหมือนที่หนาทำให้คุณได้ทานกันนะคะไปเก็บ <laughs> วันนี้เราจะใช้เป็นครีมสดนะคะในการทำแซนด์วิชค่ะซึ่งไส้ที่เราเตรียมไว้ก็คือไส้ปูอัดแล้วก็โบโลน่าอันนี้คือปูอัดนะคะเป็นปูอัดแบบปูอัดนิ่มใครที่ยังไม่ได้ดู การ เตรียมปูอัดเดี๋ยวย้อนไปดู EP เตรียมปูอัดกับพี่หนาได้ซึ่งปูอัดเราจะใช้แบบ2แบบด้วยกันนะคะปูอัดแข็งแล้วก็ปูอัดนิ่มวันนี้หนาใช้เป็นปูอัดนิ่มนะพี่ไหนคะรบกวนหยิบปูอัดในตู้เย็นให้พี่หนาหน่อยค่ะที่ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยวจะยีให้คุณผู้ชมดูด้วยแล้วก็วันนี้จะเลือกใช้เป็นโบโลนา thank you โบโลน่านะคะโบโลน่าที่หนาใช้เป็นยี่ห้อ BKP นะคะวิธีการอุ่นก็นำเขาออกมาจากบรรจุภัณฑ์แล้วก็เข้าไมโครเวฟค่ะเพราะว่าจะทำให้ ความหอมแล้วก็ ความละมุนกลมกล่อมมันดีมากกว่านำไปลวกหรือว่านำไปทอดนะคะเพราะว่าในบางครั้งแล้วเนี่ยถ้าเรานำไปลวกความชื้นนะคะที่เกาะอยู่ในตัวโบโลน่าก็จะเยอะมากเวลามาทำแซนด์วิชนะคะมันก็จะเป็นแบบเป็นแฉะๆดูจะไม่สวยหรือว่าถ้าเรานำไปทอดก็จะมีน้ำมันก็อาจจะดูแบบไม่เหมาะกับสุขภาพของเรานะคะ โอเค อันนี้ก็คือไส้ที่เราเตรียมทีนี้ก่อนอื่นหนาเตรียมขนมปังไว้ที่4แผ่นวันนี้หนาใช้เป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ คุณสามารถเลือกซื้อขนมปังโฮลวีตได้ทุกยี่ห้อทุกร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านคุณนะคะตัวนี้จะเป็นปูอัดที่เราแบ่งเตรียมไว้เวลาเราได้ปูอัดมาในแพ็กเกจใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะทำการแบ่งนะคะเพื่อให้ได้ใช้ง่ายอันไหนที่เราจะใช้ในวันนี้เราก็จะเอามาไว้ที่อุณหภูมิช่องปกติส่วนอันไหนที่เรายังไม่ใช้เราก็จะนำไปไว้ที่ช่องฟรีซหรือว่าช่องแช่แข็งนั่นเองนะคะอันนี้ฝากเก็บด้วยนะคะ ทีนี้ด้วยความเป็นปูอัดนิ่มเนี่ยแน่นอนเกือบทุกยี่ห้อนะคะ เขาจะมีห่อหุ้มไว้แบบนี้ซองพลาสติกถ้าเป็นวิธีการง่ายๆของพี่หนานะคะหนาก็จะทำการแกะออกซึ่งเวลาแกะออกเนี่ยจะไม่แกะธรรมดาหนาจะมีการหมุนหมุนอย่างนี้ด้วยนะ หมุนหมุนหมุนนะคะเขาก็จะแตกตัวออกมาได้แบบนี้เลยยี่ห้อปูอัดที่หนาใช้คือยี่ห้อเอโรสามารถเลือกซื้อได้ที่แมคโครนะคะ นี่ หมุนหมุนหมุนเป็นการช่วยเขา ยีขยี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ส้อมค่ะที่เรามีนะคะ แบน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 แล้วก็ขูดค่ะ เห็นไหม ชึบชึบเขาก็จะแตกตัวนะคะ อ่ะถ้ายังไงก็ต้องการผู้ช่วยเพิ่มก็ใช้เป็นที่คีบหรือใช้เป็นส้อมอีกอันนึงนะคะในการยียียี ขอบคุณแอดมินแจนด้วยนะคะแจ้งมาว่า EP เตรียมปูอัดคือ EP ที่ 48 คุณผู้ชมสามารถที่จะแวะไปเลือกชมกันได้ที่ EP 48 ในช่อง YouTube เรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่านะคะ นี่แค่นี้เองนะคะก็เอาใส่ในกล่องทัพเปอร์แวร์ที่เราจัดเตรียมไว้ก็ได้ไส้ที่เราต้องการซึ่งไส้แซนด์วิชของหน่าจะไม่คลุกน้ำสลัดไม่คลุกมายองเนสเพิ่มนะคะเพราะว่าหน่าอยากจะให้ได้ ให้ลูกค้าได้ทานแบบ clean clean ที่สุดแล้วก็ได้สัมผัสถึงรสชาติของไส้ให้ได้มากที่สุดนะคะทีนี้ ตัว main หลักของเราคือครีมทาแซนด์วิช วันนี้หน่าเลือกใช้ครีมทาแซนด์วิชหน่านะสูตรครีมสดนะคะเราผลิตจากมะนาวสดแท้ 100% ปลูกเองที่สวนแล้วซึ่งเป็นเนื้อครีมที่เข้มข้นมากแน่นสุดๆนะคะไปลงมือทำกันนะคะ ทาครีมทาแซนด์วิชหนานะหรือว่าน้ำสลัดหรือว่ามายองเนสที่คุณใช้ให้เต็มแผ่นทั่วแผ่นของขนมปังทามากทาน้อยขึ้นอยู่กับคุณนะคะ อย่าให้เปื้อนขอบขนมปังไม่งั้นมันจะเปื้อนมือของเราที่เวลาเราทำเทคนิคก็คือ ตัดปาดออกจากไม้พายค่ะพยายามทำไม้พายให้สะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปาดซ้ายทีปาดขวาทีปาดหน้าทีปาดหลังทีปาดไปในบริเวณที่ยังไม่มีครีมทาแซนด์วิชนะคะเพื่อให้ทุกคำกัดของลูกค้าได้ทานแบบคุ้มค่า แบบอร่อยจริงๆนะคะบางคนทาแค่นี้ แล้วตรงนี้จะให้ลูกค้าทานอะไร ถ้าเป็นเราล่ะเราโอเคไหมถ้าเราโอเคก็ได้แต่ถ้าเราไม่โอเคก็อย่าทำนะคะเวลาเราทำแซนด์วิชเพื่อจัดจำหน่ายเนี่ยเราต้องทำเหมือนแบบว่าเราทานเองเราทานยังไงลูกค้าก็อยากทานแบบนั้นนะคะ ปาดชึบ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 มือเทคนิคคือมือจะไม่อูมขนมปัง ถ้าเราอูมขนมปังมันจะไม่เสร็จสักทีเราต้องแอนมือเหมือนนางรำนะคะแล้วก็ใช้มือของเราเนี่ยช่วยในการหมุนเนาะถ้าเราทาไม่เปื้อนขอบขนมปังมือของเราถือที่ใส่ถุงมือก็จะไม่ได้เปื้อนนะคะเนาะแค่นี้เองหลังจากนั้นก็วางไส้ค่ะวันนี้เราจะทำไส้ปูอัดวิธีการนะขยุมปูอัดมาหนึ่งขยุมวางลงไปตรงกลางก่อนหลังจากนั้นก็เกลี่ยกระจายปูอัดออกให้เต็มแผ่นทั่วแผ่นนะคะให้มีทุกคำกัด คำกัดที่เราจะเน้นนะคะก็คือมุมค่ะมุม 1 2 3 และ 4 นะคะมุมกัดเนี่ยจะเป็นมุมแรกแล้วก็เป็นมุมสุดท้ายของคุณลูกค้าสมมุติถ้าเราหั่นฝั่งนี้นะหั่นแบบทะแยงมุมฝั่งนี้ก็จะเป็นคำแรกฝั่งนี้ก็จะเป็นคำแรกฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นคำสุดท้ายถูกไหมฉะนั้นก็ให้ทุกคำกัดของคุณลูกค้าได้ทานอะไรนะคะพอหนึ่งขยุมแรกผ่านไปขยุมอีกสักหนึ่งขยุมเหยิงๆนิดๆนะคะมาเติมเต็มตรงกลางวางให้มันปุ้งๆนะคะ เวลาหั่นเนี่ยจะรู้สึกว่ามันปุ้งๆก็คือไส้มันจะดูแบบเยอะๆตรงกลาง นะคะถามว่าดูเหมือนเยอะไหมจริงๆแล้วไม่นะช่องไฟหรือการจัดวางปูอัดที่เรายีขยี้ยี่ยี่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีก texture หนึ่งเดี๋ยวตอนที่พวกเราทำเดี๋ยวเราจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะคะ หลังจากนั้นก็โบโลน่า โบโลน่าโบโลน่าปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดไส้กรอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ วิธีการวางให้เป็นริ้วสวยๆวางเหมือนวางตรงกลางแต่ไม่ตรงกลางเลื่อนมาอีกนิดนึงแล้วม้วนตลบไปอย่างนี้ โบโลน่าทาโก้นะคะวางตรงกลางอย่างนี้ ให้มันแบบเป็นริ้วหั่นเข้าหากันแบบนี้นะคะพอเราหั่นออกมาชืดเนี่ยมันจะเป็นแบบสวยเลยเดี๋ยวหนาทำให้ดูหลังจากนั้นก็ประกบขนมปังนะคะประกบขนมปังฟ้าบ พอประกบเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราอาจจะ ยกซ้อนกันขึ้นมาแบบนี้แล้วหั่นเลยก็ได้นะคะแต่ใน pattern ของหนาที่หนาจะจำหน่ายในราคาชิ้นละ25 บาทหนาจะต้องทาตรงกลางแล้ววางผักนะ ฉะนั้นหนาก็จะทาครีมทาแซนด์วิชหนาก็จะจับขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ปาด ชึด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  ปาดนะคะ แวบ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  แล้วก็วางผักค่ะ วันนี้ผักที่ใช้เป็นผักสลัดกรีนโอ๊กนะคะ ข้อสังเกตมีอยู่อย่างหนึ่งเวลาที่เราหั่นแซนด์วิชที่เป็นไส้โบโลน่าจำไว้เสมอว่าโบโลน่าต้องอยู่ด้านล่างเสมอเพื่อไม่ให้งงสำหรับการหั่นถ้าโบโลน่าไม่อยู่ข้างล่างเวลาเราหั่นเราตีลังกาประกบเราอาจจะงงมือใหม่อาจจะงงว่าเราต้องวางโบโลน่ายังไงนะคะฉะนั้นก็เอาโบโลน่าไว้ข้างล่างเสมอประกบค่ะ วางเบาๆ ไม่ต้องกดไม่ต้องข่มอะไรทั้งนั้นพยายามเขยิงเขยิงขึ้นเพื่อให้ขอบของแซนด์วิชเท่ากันนะคะหลังจากนั้นมีดที่เราใช้หากไม่สะอาดใช้ก้นขนมปังในการเช็ดมีดอย่าใช้ผ้าขี้ริ้วหรือว่าใช้ผ้าหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่าด้วยความเป็นผ้าเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเป็นกลิ่นอับๆสักหน่อยหืนๆชื้นๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เอาก้นขนมปังนี่แหละแบ่งมาสักอันสองอันเรามีเยอะใช่ไหมในแต่ละวันที่เราใช้นะคะเอามาเช็ดมีดถ้ามีดไม่คมก็ลับมีดนะคะอาจจะหาที่ลับมีดไว้ต่างหากหรือว่า ขูดกับ มีดขูดกับอย่างเงี้ยนะคะทำความสะอาดก่อนคือให้มีดคมอยู่เสมอ เช็ดมีดนะคะ เสร็จแล้วหั่นค่ะวิธีการหั่นนะคะ ใครอยากจะดูว่ามีดเป็นยังไงหน่าแนะนำไปดู EP 3 ของเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่าแบบมือใหม่ใช่แล้วค่ะคุณจุ๋มค่ะไม่กดไม่ขมมาแล้วค่ะ guideline ก่อนมือใหม่ต้อง guideline ก่อนวางมีดจับมีดให้ถนัดมือน้ำหนักมีดต้องพอดีนะคะแล้วก็เลื่อยค่ะเลื่อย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 ไปเรื่อยๆมือโอบประคองไว้แต่ไม่ต้องกดนะคะเลื่อยเลื่อยเลื่อยไม่กดไม่ขมนะคะ เลื่อยไปเรื่อยๆเลื่อยจนแบบรู้สึกว่าวิถีมีดเนี่ยหั่นชนเขียงเลยนะคะ หั่นแบบโดนเขียงทั้งหมดเลยค่ะเลื่อยยาวๆไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะเลื่อยออกมาเขาก็จะขาดออกจากกันซึ่ง1ถ้ามีดของเราคมเวลาเราหั่นแซนด์วิชออกมาแซนด์วิชก็จะน่าเรียบเนียนสวยแบบนี้นะคะไม่กดน้ำหนักมือแซนด์วิชของเราก็จะไม่บุบไม่เบี้ยวไม่บิดไม่เบ๊นะคะ2คือน้ำหนักมือที่เรากดขนมปังก็จะต้องเบาๆรักแล้วก็ถนอมเขามากๆนะคะนะขออนุญาตถ่ายภาพ ยิ้มสวยๆนะคะทุกคนพร้อมนะคะนับ3 2 1 capture มาวางไม่ตรง <laughs> เอาไหมเอาไหมนะ เดี๋ยวโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนเอาหาโฟกัสไม่เจอหาโฟกัสไม่เจอเอาใหม่นะทุกคนยิ้มสวยๆนะคะ ยิ้มสวยๆนะคะ เอาแตะไม่ลง1 2 3โอเคค่ะทีนี้ก็ใส่กล่องนะคะ วันนี้เราจะทำแบบสามเหลี่ยม ทีนี้ก็ใส่กล่องที่ใช้หนาใช้ยี่ห้อ EPP นะคะ ใช่ค่ะวางด้านล่างนะคะจะถนัดกว่านะคะเพราะว่าถ้าเราเอาเขามาไว้ข้างบนเราจะงงแน่นอนนี่เห็นไหมเขาก็จะเป็นริ้วสวยงามนะคะเคาะก๊อกก๊อกก๊อก แค่นี้เองนะคะ จับมาประคองเบาๆซ้อนลงไปแล้วเคาะก๊อกก๊อกก๊อกนะคะก็จะทำให้เราใส่กล่อง แซนด์วิชได้แบบ ง่ายๆติดสติกเกอร์เพิ่มความอร่อยและนี่คือแบรนด์ของนาแซนด์วิชหน่านะสติกเกอร์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง3เซนติเมตรนะคะคุณสามารถไปสั่งซื้อหรือว่าไปสั่งผลิตได้ตามร้านสติกเกอร์ใกล้บ้านคุณหรือว่าร้านสติกเกอร์ออนไลน์ได้เลยนามีแนะนำไหมก็มีแนะนำร้านน้องหนิงนะคะชื่อว่าหนิงพี่รมพี่รมหนิงอะไรสักอย่างนะคะพี่รมหนิงนะคะพี่รมแล้วก็พิมพ์น้องหนิงนะคะ เป็นสติกเกอร์ถูกและดีก็อยู่ที่จังหวัด ไม่ขอนแก่นก็อุดรธานีนี่แหละ <laughs> สั่งได้น้องเขาแบบมีออนไลน์นะคะก็มีร้านนี้ที่ใช้เป็นประจำอยู่เนาะ โอเค นี่คือเรียนทำแซนด์วิชกับพี่หน่านะคะโอ้ภาพนี้ก็สวยนะเดี๋ยวนะขออนุญาตนะคะ ถ่ายรูปนะ1 2 3สวยขอบคุณมากค่ะ เรียนทำแซนวิชกับพี่หน่าคุณสามารถที่จะติดตามรับชมย้อนหลังได้แล้วก็ชมแบบสดๆกับหน่าที่ไลฟ์สดทุกๆวันได้ที่ Facebook Fanpage เรียนทำแซนวิชกับพี่หน่านะคะแต่วันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน ติดขัดตรงไหนสอบถามหน่าแล้วก็น้องๆแอดมินของหน่าได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ชุติพันธ์สุรนาถเชียนันลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ